สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เอาเลขเด่นทองมหาชนนะคะ ทองมหาชนงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2568 เอามานำเสนอท่านผู้ชมให้พิจารณาเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ เลขเด่นทองมหาชนงวดนี้เด่นอะไรบ้าง เรามาชมกันเลยจ้า 3 ตัวนี้ เต็งโต๊ดนะคะ เข้านะคะ เข้า ก็เข้าบ่อยนะคะ จัดหนัก 1 มิถุนายน 68 เลขเด่น เลขมาแรง 2 กับ 3 เอสคิดว่าเข้าทั้ง 2 ตัว ไม่บนก็ล่างเนาะ 203 023 นะคะ หลวงตาแก้ว หลวงตาแก้ว 203 03 จะเข้าไหมเนาะงวดนี้เนาะ จะมี 0 หรือไม่เนาะ ทิศทางรวยมา 7 นะคะ มี 74 กับ 79 เลขหน้าปกของ 10 เซียนก็มา 7 นะคะ ทิศทางรวยก็มา 7 งวดนี้จะมี 7 หรือไม่ เอาไปพิจารณานะคะ แต่ว่าเซียนเหนือเมฆนั้นมา 2 นะคะ มี 23 กับ 29 องค์อินก็มา 2 เหมือนกัน มี 21 กับ 24 ส่วนเลขท้ายองค์อิน 2 มา 3 นะคะ มา 3 องค์อิน 2 เลขท้ายนะคะ มาดูอนุชามหาชน มา 0 เลขงวดนี้จะมี 0 หรือไม่เนาะ ถ้ามี 0 ก็จะเป็น 03 02 จ่าเขากรวดวันนี้ก็งวดนี้ก็มา 3 นะคะ มา 3 ฟ้ามหาโชคมา 6 โชคอมรมา 5 9 7 แอดมาชอบของอาจารย์นี้สำนักนี้นะคะ ขุนศึกบนมา 2 แต่ว่าเอาไปเสี่ยงเนี่ย ถ้าเราจะเอาไปเสี่ยงเนาะ อาจจะมี 27 ด้วยก็ได้เนาะ ก็มี 26 27 28 นะคะ มี 76 78 ไม่รู้ว่างวดนี้ 2 กับ 7 จะเข้าหรือไม่เนาะ งวดที่แล้วเข้า 0 กับ 9 นะคะ 0 กับ 9 งวดนี้มา2กับ7นะคะ ขุนศึก แอดชอบเอาตรงนี้ไปพิจารณาเนาะเวลาจะเสี่ยง ก็เอาตรงนี้ไปพิจารณา เลข27นะคะ เลข27มาดูเลข27ของขวัญใจคนจนนะคะ เขาก็มา27เหมือนกันนะคะ แอดก็เลยชอบตัวนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือไม่เนาะนี่ค่ะ มาตรงกันแอดก็เลยเอามานำเสนอไปพร้อมๆกันเนาะ เอามานำเสนอไปพร้อมๆกัน ต่อไปองค์อิน1มา2องค์อิน2มา3องค์อิน2นั้นเป็นเลขท้ายเนาะโชคอมร597นะคะ นี่ขุนศึก ขุนศึกนั้นมาตรงกันกับ10เซียนเนาะ มาตรงกันกับ10เซียน27แล้วก็มาตรงกันกับไปขวัญใจคนจนเนาะ27งวดนี้หลวงตาจันบนก็มา2เหมือนกันนะคะ แต่ว่าสอเพชรสยามนั้นมา5บนมา5ล่างมา9เนาะ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะมาดู4สำนักนี้นะคะ มาพิจารณา4สำนักนี้นะคะ ท่านชอบ นี่ค่ะ อย่างเช่นคัมภีร์นพเก้า1บนนะคะ มา2 5 2 7 2 9ตัวเด่นของเขาจะเข้านะคะ ตัวเด่นของเขาจะเข้า ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ ตัวเด่นของเขาจะเข้าอย่างคัมภีร์นพเก้า2เป็นเลขล่างเนาะ เป็นเลขล่างมา3นะคะ มา3มา3หรือจะเป็นเลข37เนาะ37คัมภีร์นพเก้ามา3นะคะ มา3ก็มาตรงกันกับจ่าเขากรวดเนาะ จ่าเขากรวดก็มา3เช่นกัน นี่ค่ะ ให้ท่านเอาไปพิจารณานะคะ ส่วนมากแอดก็เอา เอาขุนศึกไปพิจารณานะคะ เอาขุนศึกไป ถ้าท่านชอบเลขขุนศึกหรือไม่เนาะ ชอบเหมือนกับแอดหรือไม่เนาะ เลขขุนศึกเข้ามา2กับ7 ลองเอาขุนศึกไปพิจารณานะคะ งวดนี้นะคะ 27 ถ้าท่านไม่ชอบขุนศึกก็เอาคัมภีร์นพเก้าก็ได้นะคะ เพราะว่าเข้ามา2เหมือนกัน ก็ให้ท่านลองเอาไปเสี่ยงดูก็ได้นะคะ คัมภีร์นพเก้านั้นจะมาตรงกันกับเซียนเหนือเมฆนะคะ เซียนเหนือเมฆ เซียนเหนือเมฆเขาก็มา2เช่นกันนะคะ ก็จะมี 2 3 2 9 องค์อิน1ก็มา2เช่นกันนะคะ มี 2 1 2 4 นะคะ ล่างมา3ก็มาตรงกันกับคัมภีร์นพเก้าเนาะ นี่ บนมา2ล่างมา3สรุปแล้วเลขเด่นของทองมหาชนงวดนี้ บนนะคะ บนจะเด่น2นะคะ บนจะเด่น2ส่วนล่างนั้นจะมา3หรือไม่เนาะ ถ้าไม่มา3ก็จะ ถ้ามา3ก็จะมาตรงกัน บนมา2ล่างมา3ก็ตรงกับขวัญใจคนจนเนาะ นี่ ท่านสามารถเอาไปพิจารณาได้นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะ สวัสดีค่ะ